ค่ะคุณผู้ชมคะและช่วงท้ายรายการนี้นะคะ เราก็ได้ นิมนต์นะคะ พระมหาจำเนียรจิระวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ และอีกท่านหนึ่งเป็นประธานกรรมการวัดพระบรมธาตุนะคะ อาจารย์มานพสิริไพบูลย์ค่ะนมัสการหลวงพ่อสวัสดีค่ะอาจารย์
เจริญพร
ค่ะ ในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับการจะอัญเชิญยอดฉัตรขึ้นไปประดิษฐานนี่คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเมื่อไหร่ แล้วก็มีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
คือตามที่ทางคณะท่านเจ้าภาพก็คือคุณทรงพลและคุณกัลยาณีพันธเกิงอมรได้ตกลงกับนายช่างเอาไว้ก็คือระยะเวลาของการบูรณะทาสีทองพระบรมธาตุนี้ใช้เวลาทั้งหมด3 เดือน ก็คือ เริ่มจากวันเพ็ญเดือน3นะก็คือวันมาฆบูชาแล้วเสร็จภายในวันเพ็ญเดือน6ก็คือวันวิสาขบูชาซึ่งกำหนดการ ยกหรือว่าอัญเชิญยอดฉัตรพระบรมธาตุขึ้นบน ยอดพระบรมธาตุนั้นก็ได้กำหนดวันเอาไว้แล้วก็คือ เริ่มงานวันที่21 22 23 พฤษภาคมซึ่งวันที่22นั้นจะตรงกับวันวิสาขบูชาแต่ว่าเนื่องจากว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์เจ้าวาดนั้นได้กราบอาราธนานิมนต์พระมหาเถระผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ปกครองของคณะสงฆ์วัดพระบรมธาตุมาเป็นประธานในฝ่ายสงฆ์ เพราะฉะนั้นในวันวิสาขบูชาเนี่ยพระมหาเถระจะไม่ว่างเพราะฉะนั้นก็ วันที่กำหนดการยกนั้นก็คือวันที่22นะแต่ว่าในช่วงวันที่21 22และ23เนี่ยก็จะมี การสมโภชพระบรมธาตุนะโดย ไม่มีมหรสพนะไม่มีมหรสพการบันเทิงต่างๆแต่ว่า จะมีการสมโภชโดย ลักษณะของ ที่ชาวพุทธทั่วไปทำกันก็คือจัดให้มีการเจริญพระพุทธมนต์จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาเหมือนที่ พระโป้ได้กระทำในคราวที่ ฉลองพระบรมธาตุในคราวครั้งนั้นก็คือมีพระธรรมเทศนา จตุราริยสัจก็คือเทศนาเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยตลอดทั้ง3วันมีการ เลี้ยงพระจำนวน500รูปตลอดทั้ง3วันนะในคราวครั้งนี้ก็จะ ยึดแนวปฏิบัติในลักษณะเช่นนั้นเหมือนกัน นะ
และในส่วนทางด้านประธานกรรมการวัดอาจารย์นะคะในเรื่องของเงินบริจาคหรือว่าทุนทรัพย์ตอนนี้นี่ยังขาดเหลือหรือว่า เป็นยังไงบ้าง
ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่าวัดของเรานะครับเป็นพระอารามหลวงจะต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในด้านวัตถุทุกอย่างและก็ปูชนียสถานต่างๆในเรื่องของงบประมาณนั้นเราไม่ได้มาจากไหนเลยนะครับมีผู้มีจิตศรัทธานะครับนำมาช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจดีย์องค์นี้โดยเริ่มต้นตั้งแต่การทำนั่งร้านจนกระทั่ง ขัดสีชวีวันนะครับดังที่ท่านได้เห็นในภาพเนี่ยแล้วต่อไปก็จะลง สีทองนะครับอันนี้ก็เป็นสีรองพื้นที่ท่านเห็นงบประมาณต่างๆนั้นเราได้จากผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกันบริจาคนะครับเพราะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางวัดของเรานะครับเนื่องจากว่าเราได้สร้างศาลา ศูนย์วัฒนธรรมสายใยชุมชนแล้วนะครับเป็นจำนวนเงินเป็นจำนวนประมาณ 3-4 ล้านบาทเนี่ยที่ยังเป็นหนี้เขาอยู่ก็เยอะนะครับทางคณะกรรมการก็อยากจะบอกบุญไปยังท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าใครมีจิตศรัทธาจะมาร่วมในการบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์วัดบรมธาตุของเราก็ขอเรียนเชิญนะครับเรายังขาดงบประมาณอีกมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ติดต่อได้ยังไงคะอาจารย์
ก็มาที่วัดเลยนะครับมาที่วัดที่สำนักงานของเราครับจะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับที่จะรับบริจาคทุกเรื่องนะครับแล้วในบริเวณลานวัดพระบรมธาตุนะครับ ในด้านของเจดีย์เนี่ยเราก็จะมีการปฏิสังขรณ์ใหม่หมายถึงว่าเราจะจัดระบบ ภูมิทัศน์ใหม่นะครับโดยปลูกหญ้าแล้วก็ทำกำแพงรั้วสั้นๆเตี้ยๆเพื่อไม่ให้ใครไปรบกวนพระธาตุองค์ใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของอาจารย์สันติมีอะไรจะเพิ่มเติมจากตรงนี้ไหมคะ
ในช่วงชีวิตของเรานะฮะเราคงเห็นการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุหรือประดิษฐานยอดฉัตรที่คลุมพระบรมสารีริกธาตุเลยครับ
ค่ะ
ชีวิตนี้คงจะเห็นได้ ไม่เกินครั้งหรือสองครั้งนะครับ
ค่ะ
โอกาสนี้ที่ประชาชนจะได้มีโอกาสได้เห็น มาชมเสียนะครับว่าพระบรมธาตุของเรานั้นมียอดฉัตรที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนงดงามแค่ไหนนะครับและทำด้วยทองเหลืองที่สวยสวยมากๆเลยนะให้มาชมเสียก่อนที่เขาจะยกขึ้นไป และจะไม่มีโอกาสได้ชมอีกถ้าเอาลงอีกครั้งผมว่าอีก20 30 40 ปีอาจจะเลยช่วงชีวิตของเราฮะ
ค่ะ บางคนนี่อาจจะอยู่ไม่ถึงแล้วนะคะ
ไม่มีโอกาสแล้วฮะใช่มาชมเสียครับ
ค่ะ แล้วก็อีกครั้งนะคะรบกวนให้ทั้ง3ท่านนะคะช่วยฝาก ข้อคิดสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราด้วยค่ะเริ่มจากทางด้านอาจารย์
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยากจะฝากความหวังไว้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราที่อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับฝั่งเมืองนครชุมของเราก็จะมีพระธาตุเจดีย์นะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมน้ำใจเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้มานมัสการนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลใน หลักศิลาที่ได้เขียนไว้ว่าภิผู้ใดได้มากราบไหว้พระธาตุเจดีย์องค์นี้แล้วเสมือนหนึ่งได้ไหว้พระพุทธเจ้าตัวจริงครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกันทำบุญด้วยแล้วก็ฉัตรนี้เราจะอยู่จนอีก 2-3 เดือนนึงจะอัญเชิญขึ้นเพราะนั้นใครที่ไม่มีโอกาสที่จะมาปิดได้อีกแล้วนะปิดทองที่นี่ก็ขอเรียนเชิญนะครับตอนนี้ทุกวันนะครับเราจัดไว้นะครับ
ค่ะในส่วนของ
ก็ การบูรณะพระบรมธาตุครั้งนี้ก็คือเพื่อ สืบทอดพระพุทธศาสนาโดย จัดเป็นสัญลักษณ์ในทางพระพุทธศาสนาประการหนึ่ง ถ้าหากว่าเราได้มีส่วนร่วมในการบูรณะพระบรมธาตุเจดีย์ในคราวครั้งนี้นะก็เสมือนหนึ่งว่าเรานั้นได้มีส่วนร่วมในการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้มีอายุยั่งยืนนานเพราะฉะนั้น เมื่อมีโอกาสอันดีเช่นนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมกันบูรณะพระบรมธาตุในคราวครั้งนี้ด้วยกันขอเจริญพร
ค่ะทางด้านอาจารย์ค่ะ
พระบรมธาตุเจดีย์ของเรานะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ผู้ประดิษฐานคือพญาลิไทยกษัตริย์ธรรมราชาผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ยาวมาเกือบ700 ปีนะครับ
ค่ะ
และครั้งสุดท้ายเนี่ยนะฮะ คนที่ค้นพบจริงๆคือสมเด็จพระอาจารย์โต พรหมรังสีซึ่งถือว่าเป็นพระที่เกจิอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ได้มาค้นพบและประดิษฐานและยืนยันว่า ในเจดีย์ของเราเนี่ยมีพระบรมสารีริกธาตุจริงๆนะเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์มนพได้พูดไปว่าใครก็ตามที่มนพพระบรมธาตุนั้นเหมือนนพพระพุทธเจ้าด้วยตนเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตนี่ถ้ามีโอกาสนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสิริมงคลแก่ตนเองนะคะ
มานะครับไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเนื่องจากว่าเวลาของรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมหมดลงแล้วนะคะหญิงแล้วก็อาจารย์พร้อมอาจารย์มานพนะคะเรารวมไปถึงพระมหาจำเนียรต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ